ร้านลับลมริมคลอง ร้านมันอยู่ข้างสนามบิน
เออ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับ ก็เลยฝากเป็นไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยอ่า ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็เป็นวันหยุดของคุณแฟนนี่อ่าก็เลยอ่ะ ไม่รู้จะไปไหนนะมาขับรถเล่นนะแต่วันนี้ก็เอารถเก๋งมานะครับไม่ใช่อ่ารถตู้สายชิวใช่ไหมหมิว
ใช่วันนี้เอารถเก๋งมาขับ
เออ
เข้าเมืองครับ
เออเพราะว่าเราจะไปอ่ะเข้ากรุงเทพกันเออมันก็คล่องตัวหน่อยอืมรถตัวเอาไว้อ่ะแคมปิ้งไงเหมือนนะไปจอดนงจอดนอน
Okay.
อ่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปไหนกันเออไปยาไหม
จะไปร้านอาหารตามสั่งที่แบบว่าเป็นร้านลับ
เออร้านลับๆนะ
ๆอยู่แถวสุวรรณภูมิ
เออเพราะอยากจะแบบว่าอ่าไปดูคลิปอ่าเครื่องบินลงเครื่องบินขึ้นมาเนาะแล้วก็เจอร้านนี้แบบว่าอ่าลับๆเนาะชื่อว่าร้านอะไรหมิว
ร้านลับลมริมคลอง
เออ ร้านลับลมริมคลองเออก็ก็คืออ่าเราอ่ะกิน อาหารเนาะแล้วก็ดูเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงไปด้วยอ่าแปลว่าไปรับลมริมคลองแหละแล้วอ่า feel ก็จะประมาณว่าดูเครื่องบิน ขึ้นเครื่องบินลงเลยเนาะถ่ายลงถ่ายรูป
ร้านมันอยู่ข้างสนามบินแล้วทีนี้ก็ก็จะได้วิวที่มันเป็นแบบเครื่องบินขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ก็หายากพูดถึงอ่ะมันก็มีน้อยร้านเนาะผมก็อยากจะไปอ่ะเปิดประสบการณ์ใหม่เออ แต่เคยเคยไปนั่งกินข้าวเครื่องในสนามบินแล้วล่ะแต่ว่าร้านแบบข้างนอกอย่างเงี้ยนะแบบนั่งนั่งอยู่แบบเครื่องบินแบบผ่านหัวไปเลยเนาะหรือว่าลงต่อหน้าเลยอะไรเงี้ยยังไม่เคยไป ก็เลยอ่ะจะไปร้านนี้กันนะแล้วแล้วก็มันเป็นอาหารตามสั่งที่ไม่แพงนะมีเนาะ
ใช่เขารีวิวมาว่าราคาแพงสุดเจ็ดสิบบาท
เออเจ็ดสิบบาทนี่ก็อย่าไปสั่งราดหน้ากินซะหน่อยเนาะแล้วก็อ่า รับลมริมคลองถ่ายลงถ่ายรูปหน่อยเออเผื่อใครอยากมาก็อ่าตามมาได้นะเผื่อใครชอบเนาะอยู่แถวกรุงเทพหรือว่าอ่าสนามบินสุวรรณภูมิเออว่างั้นเถอะ โอเคไปเรากำลังอ่าใกล้ถึงแล้วอีกประมาณยี่สิบโลนี่ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนะบ้านผมอยู่อ่าฉะเชิงเทรานะ โอเคไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่ร้านลับลมริมคลอง ก็ ที่จอดก็จะอยู่ในอ่า คล้ายๆแบบโรงไม้เนาะเดี๋ยว
ใช่
อืมก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบกึ่งคาเฟ่เนาะมีกาแฟกาแฟเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าเออขับเข้ามาก็แบบว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นซอยซอยแบบซอยลับๆเนาะเออ
นึกว่ามันเป็นทางเออมันก็คงเป็นทางตันแหละแต่ว่าคิดว่ามันไม่ใช่
อืม
นึกว่ามาผิดอ่ะ
เออทาทางมันอ่ะจะเป็นแบบลูกรังลูกรังหน่อย แต่เข้ามาไม่ลึกนะพี่นะ ประมาณอ่าสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรอืมป่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน อยู่ใกล้ๆสนามบินเลยติดเลย
Okay.
ก่อนอื่นเลย ฝากกด subscribe ช่อง Getkung Jamaka ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ตอนนี้เขาอยู่หน้าร้าน ลับลมริมคลอง กิ่งแก้ว หกสิบสี่ บอกเลยที่นี่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่ง อร่อยมาก เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เขาปิดพักผ่อนนิดนึง ใครอยู่ใกล้ๆแวะมาได้เลยนะ
Okay.
บรรยากาศในร้านดีมาก ร่มรื่นเย็นสบายสุดๆ ไฮไลท์คือร้านอยู่ติดริมคลองด้วยนะ และก็ใกล้สนามบินแบบมากๆ มีเครื่องบินบินขึ้นลงตลอดเวลา ฟินเวอร์ นั่งกินไปชมวิวไป บอกเลยว่าชิลขั้นสุด รอไม่นานเลยจ้า กับข้าวก็มาเสิร์ฟทันที กระเพราหมูหนึ่ง เกาเหลาอีกหนึ่งเฮ้ย บอกเลยว่าฟินเวอร์ แถมบรรยากาศก็ดีดี เหมือนกินข้าวในรีสอร์ท ที่สำคัญอาหารราคาดีมากๆ แค่หลักสิบเองนะเธอ โอ๊ย ถูกจนเพื่อนสาวอยากสั่งเพิ่มอีกสิบจาน ยังไม่หมดนะจ๊ะ นอกจากอาหารแล้วยังมีร้านกาแฟมาให้บริการด้วยจ้ะ โอ้โห ครบจบในที่เดียวจริงๆค่ะ sis
Okay.
และไฮไลท์ของที่นี่นะคะทุกคน ก็คือการนั่งกินข้าวไป รับลมไป กินไปก็เหมือนอยู่รีสอร์ทริมทะเลเลยค่ะ sis ที่เด็ดกว่านั้นคือมีเครื่องบินบินขึ้นบินลงตลอดเวลาเลย โอ้ยฟินเวอร์บอกเลย
Wow.
จบไปอีกหนึ่งมื้อ ราคาหลักร้อย แต่วิวหลักล้านเลยจ้า ก่อนกลับขอเดินย่อยๆ ชมวิวริมคลองซะหน่อย แล้วก็ให้น้องหมิวทำ เอ็ม วี สักหนึ่งเพลง ฮ่าฮ่าฮ่า feel นางเอก เอ็ม วี มาเต็ม ฝั่งตรงข้ามที่เห็นนั่นนะคะ คือสนามบินสุวรรณภูมิทั้งหมดเลยนะ ใหญ่มากๆ เครื่องบินก็บินขึ้นลงตลอดเวลา ฟินเวอร์เออ ถ้าใครพาลูกๆหลานๆมาด้วยนะ บอกเลยน่าจะชอบสุดๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า แต่ใครมีโอกาสผ่าน อย่าลืมแวะมาทานข้าว ชมวิวเครื่องบินขึ้นลงกันนะคะ ฟินเวอร์ แล้วบอกเลยว่าไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งนะเธอ ยังมีเล้งแสบ ขนมจีน แล้วก็ขนมหวานอีกด้วยยี่โถเอ้ย จะกลับแล้วเพิ่งเห็น โอ้โห เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ก็ได้เนอะ ร้านลับลมริมคลอง จำชื่อนี้ไว้เลยนะเจ้า sis
Wow.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับร้านลับลมริมครองใช่ไหมหมิว
ใช่
เป็นไงบ้างบอกเพื่อนๆดิ
ก็รสชาติเอ่อใช้ได้เลยทั้งกะเพราทั้งก๋วยเตี๋ยว
เออก็จะมีอาหารแบบตามสั่งง่ายๆเนาะก๋วยเตี๋ยว
ใช่มันเป็นอาหารตามสั่งง่ายๆที่มันไม่มันไม่ใช่ทะเลมันมันเป็นหมูสับเป็นไก่อะไรประมาณ
เออ แล้วก็มีพวกอ่าขนมปังใช่ไหมทายงทาแยมทานมทาเนย
ใช่ขนมปังอบเนยอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็
ทานเนย
แล้วก็มีอะไรอีกไอ้
ไม่
ขนมจีน
ใช่
อืมโอเค
มีขนมจีนมีน้ำ
มีน้ำพวกกาแฟด้วยเนาะ
ใช่ใช่มีชาไทยชาเขียวอะไรประมาณเนี้ย
เออ โอเคก็เผื่อใครอยากจะมาก็ตามมากันใครอยู่แถวอ่ะลาดกระบังเนาะหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิ ก็มาเที่ยวมาถ่ายรูปมาได้นะเย็นๆอากาศดีมากนะ
ใช่
อืม
วันนี้อากาศดีมาก
ลมโชย แล้ว นั่งกินข้าวไปก็แบบดูเครื่องบินไปนะ
ใช่
เครื่องบินผ่านหัวกี่ลำหมิวบอกเพื่อนๆนี้
โอ้เยอะอยู่นะน่าจะประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงทีหนึ่งแล้วบางบางทีมันก็แบบว่ามาแบบติดติดติดกันเลยอ่ะ
เออ เออแต่ว่าไอ อ่ามันจะมันมันมีหลายเส้นว่างั้นเถอะเนาะตรงเนี้ยนะเออ แล้วแต่เขาจะขึ้นตรงไหนลงตรงไหนมันมีหลายรันเวย์นะพี่นะ โอเคก็ใครอยากจะได้ feel นี้ก็ตามแล้วกันร้านนี้ก็อ่าอยู่แถวลาดกระบังเนาะเออลาดกระบังร่มเกล้าสุวรรณภูมิแถวนี้แหละ ก็ลองอ่าพิมพ์ใน Google Map แล้วก็ตามมานะราคาไม่แพง กับข้าวราคาหลักสิบอืมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปก่อนนะก็โอเคคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยอ่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันจะพาไปไหนติดตามไว้กันไปแล้ว